จ้ะเด็กเลือดต้องมา
บิดามารดา เป็นพระพรหมของคุณ อิมินา สักกาเรนะ ต่ออุปสรรคใดๆ ที่ได้เลี้ยงลูกมา บุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ ล้นฟ้า ยิ่งกว่าธารา ขอบูชา เป็นอาจิน ตราบจนสิ้น ดวงชีวา ขอปวงเทพไทย โปรดช่วยรักษา พระคุณ บิดามารดา ของลูกด้วยเถิด บิดามารดา ทิคุณัง ยมหัง วันทามิ แม่ก็มอบขวัญให้ลูกพ่อน้อมรับอวยพรให้ลูกน้อมรับ แม่ดีใจจนน้ำตาไหลเห็นลูกได้ประสบความสำเร็จเรียนจบมีงานทำบัดนี้ก็เอาขันจนน้ำตาไหล เอาบัดนี้เอาขันมาให้ข้าหน่อย เทวาผู้ศักดิ์สิทธิ์ พระภูมิเจ้าที่ผู้มีฤทธิ์ โอมคุรุเทวะ คุณครูคือองค์กระทำอัญชลีโดยยินดีเคารพรู้ปรมาจารย์ คุณครูผู้เฒ่าครูแต่ก่อนถามครูนโมกอขอและกอกาครูอักขระของไทย ที่ศิษย์ได้บัดนี้ก็จะประพรมโอมสีสีขอให้น้ำมนต์น้ำหอม นี่ขึ้นเต็มแท่งผู้ไท
อันไม่เสียไม่เสียบลูกชิ้นอันยาวๆเนี่ยนะ
เจ้าเฮือนทั้งหลายค่อยไพ่ค่อยจึงไพ่ค่อยจึงบานขอให้นางนาคน้อยธรณีมาซอยคำน้ำมนต์น้ำหอม
เออนี่ได้แล้วเอาอันน้อยนี่แหละ
นี่อย่าตกลงน้ำขอให้พญานาคผู้อยู่น้ำ
ต้องการเอาใหญ่ออกมัน
มาซอยสู่
นั่นเอาตะเกียบนั่นใส่
ที่อาคามอยู่ทำอยู่หู้ก็ขอให้ได้มากินซะเด้อคอยแจ็คเวียนไปทางผู้อาเมอิอิมินาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอี
ต้องพ่อมาเขามาเบิดแม่เบิดลูกเลย
อิมหังอธิฐานังมหาลาสังฆบูชา มหาเสสาวันโตมหมังสุขัง สมันตา สัทธัมมังมุนิราชาสา สุนันตุสักโคโมคทะ ขอ เชิญท่านจงเสด็จมาเป็นสักขีเป็นประธานในพิธีบายศรีสู่ขวัญเพื่อเป็นสิริมหามงคล ให้กับคุณหมอจามจุรีธีรพันธ์จบปริญญา รับปริญญามาประกอบกิจเกกาเมจรูเป ข้าพเจ้าใครขอ อัญเชิญเทพเจ้า ที่สิงห์ คิริสิภารตเตจันตลิเควิมาเน ขออัญเชิญ สิงสถิต เพื่อความเป็นสิริเป็นมหามงคลอาจารย์พระผู้ฉลาดมาประกอบพิธีวันหัวก็ขอ ให้ได้เจ้าขี่รถไปศึกษาไปรับรอบลี ยศตามคำผู้พาข้อน้ำวังป่ามั่งคั่งมีมั่งให้ปรากฏ ว่า มา ให้เจ้าหาเกี่ยวพระพายคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล227ขอเดชะพระหาสุขิตาวิปุลหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหสเพหิยาติภิชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชัยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเส ปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธนังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุมุทิตังสุขโนสมุโหโตจะสุเยทังพรามจาริสุปทักขินัง องค์เทพมาสิงสถิตในพิธีพราหมณ์ สาธุ16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลสาเกิดฝ่ายแก้วเกิดอยู่เมืองสวรรค์ อินปุนปันพัดออกมาเป็นหลอดทอดออกมาเป็นปุยซุยไส้มา เป็นเส้นเป็นพันคำเหลียวเบิ่งงามลำเลิศฝ่ายแก้วเกิดมงคลปุนกันมาสามหอบเอามาต่อควายผูกแขน คุณหมอจามจุรีธีรพันธ์ เพื่อความเป็นสิริ